เอ้า
เมื่อยสองรอบแล้ว
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
เมื่อย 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 เมื่อยหลาย เมื่อยแฮง
คือสิเมื่อยคักเมื่อยแน่แท้
เบิ่งแหนงน้ำดูเด้อ บ่ปานต้นกอไผ่นี่
เดี๋ยว
ยังบ่อยากแล้ว แล้ว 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 แล้วอยู่
เดี๋ยวสิให้ไปแต่งหมากลำไยอยู่บ้านเด้อ
เดี๋ยว เมื่อย เมื่อย กรรไกรน้อยมันเล็มมาเด้อ ขัดเต็มเชียวแหละ ไม่มีแรงยกแก้วแรงนี่ บัดแรงนะ
มีคือเก่าล่ะ ยกแก้วซื่อ
เมื่อยครับ เมื่อยครับ พี่น้อง เมื่อยครับ กรรไกรบ่แม่นแล้ว เงียไปบ่ถึงแล้ว
ยกบ่ขึ้นแล้วติ เบิ่งลูกพี่ข่อยเด้อล่ะ ลูกพี่คือแต่งงามแท้ คือแต่งกิ่งงามแท้วะ เดี๋ยวกรรไกรน้อยข่อยสิมาเข้าร่องนี่ล่ะ
อย่ามาเด้อ
เป็นหยัง สงวนลิขสิทธิ์ ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์หลายปานใดนี่ ฮะ ขวดน้อยหนึ่งบ่
ขวดน้อยหนึ่งหมดแล้ว
วาย เว้าแล้วน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลเลยวะ ต้นอิหยังนี่
ต้นไม้
ต้นไม้อิหยัง คือตัดงามแท้วะ ลูกพี่คือตัดงามแท้
งามอยู่บ่
งามแหล้ว คนตัดก็หล่อเด้ คนตัดก็หล่อ แต่งกิ่งก็งาม
เรียกมาเด้อ กันหน่อย นี่ไปเขียน
เอ้า เฮ็ดให้แหน่
โอ้ เปียกตา หน้ามืด
หน้ามืด ลงแดงหิวเหล้า บ่ แห้งดีแท้วะ
ลังอย่าบอกอยู่
บ่ตกยามมื้อแลงมาคือบ่เป็นจั่งซี้เอา
หลายดีเลยหรอก หน้าต่างตาหลาย โอ้หลาย เบิ่งเอา พี่น้องแมว
มาหาทาง